สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ถ้าไงก็ กดไลค์กดติดตามเพจปอนแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ และก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาดูชมดูพระวิหารวัดหมื่นตูมนะครับ ซึ่งเป็น เอ่อ องค์พระพุทธรูป ไม่เหมือนที่วัดอื่นๆนะครับ เนาะไม่เหมือนยังไงไปดูข้างในกันเลย นะครับ วิหารก็จะไม่ค่อยใหญ่เล็กๆหน่อยเนาะ สาวมาให้ร้านนาอยู่แล้ว นี่เป็นภาพประจำปีเกิดนะครับ เดินเข้าไปก็ถวายบ้างได้ ปูพรมแดงอยู่นะครับ นี่ เข้ามา แตกต่างไหมเห็นความแตกต่างยัง เห็นความแตกต่างหรือยัง นี่นะครับ พระเจ้าเศรษฐศักดิ์สิทธิ์สองพี่น้องนาค นี่เห็นไหม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า อ่า พี่น้องนะคะฝาแฝดเนาะ สององค์เห็นไหมครับ ไม่เหมือนที่อื่น ที่อื่นมักจะมีองค์พระพุทธรูปพระพระประธานนะองค์เดียว นี้มีพระประธานสององค์นะครับ เนาะ นี่อันนี้ก็เป็น พม่าแน่นอน นะครับ ชัวชัว <laughs> นั่นแหละ นะครับ วัดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ พระวิหารก็เลยไม่ค่อยใหญ่ ตามนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับในตัวเมืองเชียงใหม่นี่เอง ใกล้ๆกัน นะครับ เนี่ยรอบๆนะครับ ก็จัดประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ปอนก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงก็ติดตาม คลิปต่อๆไปของปอนนะนะครับ สวัสดีครับ